สวัสดีค่ะ ชินนี่พิมรพัฒน์นะคะ
สวัสดีครับ กิม วิโรจน์ครับ
ขอต้อนรับสู่รายการ Hello Denmark ค่ะ รายการที่นำเสนอชีวิต Lifestyle วัฒนธรรมของเดนมาร์กค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในถนนที่ว่า Strøget นะคะ มันเป็นถนนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น ช้อปปิ้ง street ละกันใจกลางเมืองของ copenhagen เลย ถ้าเปรียบที่ไทยแล้วมันก็คือย่านสยามนั่นเอง
ใช่ๆ
ถ้าเทียบกับกรุงเทพนะคะ อันนี้เป็นถนน Strøget เนี่ยเป็นถนนที่ ช้อปปิ้ง street ที่เรียกได้ว่ายาวที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้ตรงนั้นเลยก็คือจะเป็นตึกที่สวยงามมาก แต่จริงๆแล้วมันก็คือร้านอาหารนะนะคะ แถวนี้ก็จะมีร้านช้อปปิ้งมากมาย อันนั้นก็จะเป็นพวก high brand ต่างๆ หลุยส์วิตตอง ปราด้า อะไรก็อยู่ตรงนั้น ทางด้านขวามือตรงนั้นนะคะ จริงๆเราอาจจะมองไม่เห็นก็คือเป็น เป็นรัฐสภาของที่เดนมาร์กอยู่ทางด้านนั้น
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วรัฐสภานั้นมันคือ เอ่อ ปราสาทมาก่อน ชื่อปราสาทอะไรนะ
Christiansborg
อ่า ใช่ แล้วตอนนี้ก็เป็นรัฐสภาแล้ว จริงๆเนี่ยเราเลือกที่จะให้มาดูถนนเนี่ยเพราะว่าอะไร ถนนเนี้ยมันเป็นถนนใจกลางของที่ copenhagen ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเดนมาร์กนี่แหละ ว่าแล้วมันคือเหมือนกับสยามที่กรุงเทพอะ ในช่วงที่เกิดการล็อกดาวน์จากโควิด สิบเก้า เนี่ย ถนนเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วมีคนแทบจะตลอดเวลาเนี่ย มันกลายเป็นถนนเมืองร้างไปเลยในทันทีในช่วงล็อกดาวน์ แต่หลังจากช่วงที่เลิกล็อกดาวน์ไปแล้ว เริ่มเปิดเมืองตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือนเมษายนเนี่ย ถนนเหล่านี้ก็กลับมามีสีสันอีก
ใช่
ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับชีวิตของคนเดนมาร์ก ชีวิตในเดนมาร์กหลังจากการล็อกดาวน์ค่ะ
ในช่วงต้นที่ประเทศเดนมาร์กปิดประเทศนะครับก็ตั้งแต่ราววันที่
อือหือ
สิบสาม อ่า มีนาคมเป็นต้นมาเนี่ย ก็คือ คือแทบจะไม่มีเครื่องบินหรือว่ารถไฟเข้าประเทศได้เลย ก็ทำให้เห็นว่าเอ่อ
ก็คือล็อกดาวน์ไปเลย
ร้านอาหาร
ร้านอาหารนู่นนี่นั่นโรงหนัง
ทุกอย่าง ปิดหมดเลย
ฟิตเนสทุกอย่างปิด
เออ
คือปิดไปเลย เหมือนที่ไทยนั่นแหละค่ะเหมือนกัน่
ใช
เลย แต่หลังจาก แล้วถนน ช้อปปิ้ง street ที่ว่าถนน Strøget เนี่ย ก็คือเงียบหายเป็นป่าช้าไปเลยละร้างเลย
ร้างเลยใช่ไหมครับ?
ไม่มีคน คือคนน้อยมากในช่วงนั้นนะคะ แต่หลังจากที่ คือล็อกดาวน์มันง่าย เอาจริงๆแล้วอะ ล็อกดาวน์มันง่ายมาก คือถ้ามีอำนาจก็บอกล็อกดาวน์ก็ปิดก็คือจบ แต่เรื่องเปิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก
ยากมาก
คำถามคือ เปิดเท่าไหร่ เปิดเมื่อไหร่ เดนมาร์กตัดสินใจที่จะเปิดหลังจากช่วง เอ่อ เทศกาลอีสเตอร์ ก็คือกลางเดือนเมษา
ใช่
เริ่มเปิดแบบเล็กๆน้อยๆ เปิดมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ก็แทบจะแบบเปิด
เกือบเป็นปกติแล้วเกือบแล้ว
เกือบจะเป็นปกติแล้ว ถามว่าในตอนช่วงแรกๆเนี่ยที่เปิดอ่ะ คิดสภาพนะคะ เรากลัวโควิดกัน คนเดนมาร์กก็กลัว ไม่ใช่ไม่กลัว ทุกคนก็ต้องกลัวแหละ
<chuckles>
แต่พอเปิดปุ๊บเนี่ย แทบไม่น่าเชื่อเลยว่า ในช่วงที่เปิดห้างเนี่ย ในช่วงแรก ๆ เนี่ย ห้างร้านต่างๆ ใน Shopping Street เนี่ย คนมาช็อปนะ แล้วพวกห้างต่างๆ เนี่ยก็ลดกระหน่ำ Summer Sale แบบ
อ๋อ
แบบคือเราเขาจะมีลด Summer Sale อยู่แล้ว
อืม
แต่ในช่วงกรกฎาแต่เขาเลื่อนขึ้นมา <chuckles> ตั้งแต่พฤษภาก็เริ่มมีการ on sale แบบเยอะแล้วอะ
อืม
แล้วคนเดนมาร์กก็ออกมาใช้เงินนะ คือแบบปิดไปเปิดมาปุ๊บเหมือนแบบอั้นอะออกมาใช้เงินมันมีสถิติรายงานว่าคนเดนมาร์กอัตราการใช้เงินหลังจากเปิดล็อกดาวน์เนี่ยสูงปี๊ดขึ้นมาเลยอะคือแบบช่วงล็อกดาวน์ไม่มีใช้อะ
<laughs> อา
ไม่ใช่ไม่มีใช้มันใช้ไม่ได้เพราะร้านมันปิดใช่เปล่าแต่พอเปิดปุ๊บการใช้เงินปึ้งขึ้นมาเลยนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าคนเดนมาร์กยังมีเงินนึกออกเปล่าต่อให้
ใช่ พุ่งเลย ทำไมถึงมีเงินอะ
อะก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งทำไมถึงมีเงินทั้งๆที่ปิดกิจการ
อา เออ
คนก็อาจจะโดน lay off มันเป็นเพราะว่าการที่เขาปิดล็อกดาวน์อะไม่ใช่บอกว่าให้ปิดเฉยๆเป็นการปิดที่มีการช่วยเหลือเช่นมีการให้เงินกับเจ้าของกิจการทุกอย่างที่มีการปิดมีการจ้างงานโดยที่บอกเจ้าของกิจการว่าถ้า
อืม
you ไม่เลิกคนไม่ไล่คนออกเราจะจ้างลูกจ้าง you ทุกคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเหมือนกับมีแรงงานฟรีๆจ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นอัตราคนถูกเลิกจ้างคนตกงานน้อยมาก
ใช่
ที่เป็นผลกระทบจากโควิดแล้วคนที่เสียรายได้เนี่ยมันมีการช่วย subsidy เอ่อช่วยช่วยให้รายให้ให้เงินเข้าไปกับรายได้ที่เสียนะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนต่อให้ล็อกดาวน์ไปเนี่ยคนมันก็ยังมีเงินที่จะพร้อมจะมาใช้จ่าย
อืม
อันดับที่สองก็คือคนมันมีเงินก็จริงแต่ถ้ามันยังกลัวและไม่กล้าออกมาจากบ้านมันก็ใช้ไม่ได้นึกออกเปล่า
อา
คือมันมีเงินและมันมีความเข้าใจว่าเออนะโควิดเนาะมันไม่ใช่แบบโอ้โฮลอยมาจากอากาศปึ้งใส่หน้าฉันแล้วฉันเป็นนึกออกเปล่ามันก็รู้ว่าเออถ้าเกิดออกมานะก็ Social Distancing นะอย่าไปใกล้กับใครเขามากนะอ่าเจลล้างมือคนเดนมาร์กเนี่ยปกติไม่ใช้เจลล้างมืออะไรหรอกนะคะทุกวันนี้คือแบบแทบจะทุกทุกเข้าที่ไหนออกที่ไหนเจลล้างมือตลอด
อืม อืม
แม้แต่ว่าเขาไม่ได้มีหน้ากากนะ
อืม
ที่นี่เขาไม่ได้ใส่หน้ากาก
ไม่ค่อยใส่ เท่าที่ดูไม่มี
ใช่ ไม่มีใครใส่หน้ากากแล้วรัฐบาลก็ไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องใส่แต่ทำไมถึงทำแล้วแล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทำไมถึงไม่ใส่หน้ากากก็อันนี้ด้วยความด้วยความเห็นส่วนตัวในรถไฟอะรถ
อืม
metro ซึ่งเป็นจุดที่แบบคนจะแน่นใช่เปล่าแต่ความแน่นของ
อืม
metro ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่ทช่วงคนไปทำงานคนเลิกงานน่ะความแน่นของมันน่ะมันไม่ใช่แน่นที่แบบหายใจรดหน้ากันตัวฉันแทบจะติดกันมันไม่เคยแน่นแบบนั้นอยู่แล้วที่เนี่ยทุกอย่างที่นี่ไม่ว่าจะเป็นห้างหรือเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นอ่ารถขนส่งสาธารณะโอกาสที่มันจะแน่นตัวแนบกันน่ะมันน้อยด้วยความที่ population ของเนี่ยมันไม่ได้หนาแน่นน่ะเพราะฉะนั้นการที่คนมันจะมาใกล้กันอย่างนั้นจริงๆอะมันเลยโอกาสน้อยคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยมันเดินห่างกันอยู่เป็นปกติเพราะฉะนั้นการไม่ใส่แมสของที่นี่มันก็เลยไม่ได้มีผลกระทบที่จะทำให้ติดโรคกันไงแล้วต่อให้ต่อให้เปิดประเทศอะ ออกมาแล้วเนี่ย ถามว่าจำนวนจำนวนคนติดโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้
ก็น้อยมากนะครับ ตอนนี้มีแค่ประมาณ ยี่สิบสาม คนที่เอ่อ
ก็คือ
อยู่ในโรงพยาบาลเนาะ
ตั้งแต่เปิดเมืองมาเนี่ย คนติดโควิดต่อวันที่เป็น new case อะหรือจำนวนคนติดคนใหม่ต่อวันเนี่ย มันอยู่ประมาณหลัก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เอาบางวันอาจจะจำไปร้อยหนึ่ง แต่ไม่เกินร้อยอยู่ราวๆสามสิบถึงร้อยในทุกวันเนี่ย ตัวเลขศูนย์ไม่มีนะคะ ที่นี่ไม่เคยมีตัวเลขศูนย์นะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้แคร์ตัวเลขศูนย์ด้วย เพราะตัวเลขศูนย์น่ะมันไม่มีจริง มันไม่มีที่ใดที่จะมีศูนย์ตลอดไปได้ อาจจะมีได้แป๊บหนึ่งแต่เดี๋ยวน้อยก็มีอีก
เออ
ถามว่าในโลกโรคติดต่อ infectious disease หรือโรคติดต่อไม่ว่าจะแบคทีเรียหรือไวรัสใดๆก็ตามในโลกใบนี้เนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองที่เป็นศูนย์จริงๆ คือสาบสูญไปในโลกใบนี้ ถามว่า เอช ไอ วี ไวรัสเหมือนกันเนี่ยศูนย์มะ ก็ไม่ศูนย์ไข้เลือดออก
ไม่ นะ
ไข้มาลาเรียที่ไทยศูนย์ไหมคะ ก็ไม่ศูนย์ เอาจริงๆ เชื้อโรคต่างๆที่มีอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสที่เป็นโรคติดต่ออ่ะ ก็ไม่มี มันมีไม่กี่โรคเท่านั้นน่ะ ที่แบบหายสาบสูญไปจริงๆอ่ะ เช่นโรคเอดส์ เอช ไอ วี อย่างเงี้ยก็ไวรัสเหมือนกัน มันมีเลขศูนย์มาในไทย ก็ไม่ ไข้เลือดออก เดงกีก็เป็นไวรัส ไข้มาลาเรียก็ไวรัส ล้วนเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เป็นตัวเลขศูนย์
ก็ไม่มี
ไม่มี แล้วถามว่า อ้าว แล้วอยู่กันได้ยังไงอะ ทำไมไม่ล็อกดาวน์อะ อ้าว ทำไมเป็นไข้เลือดออกปุ๊บ อ่ะ ล็อกดาวน์ค่ะ เกิดไข้เลือดออก เดี๋ยวยุงมันจะไปฆ่าคนค่ะ การที่มีโรคไข้เลือดออก เราก็รู้ว่าเกิดจากยุงใช่ปะ
อืม
เราก็สร้างวัฒนวัตกรรม คือมีมุ้งอะ เราก็สร้างอะไรก็ตามไม่ให้การติด เอ่อ มีการอะไรไปฉีดยุงอะไรก็ว่าไปไง
การป้องกัน
ใช่ คือโรคระบาดเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้เราอะ แน่นอนตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราก็ต้องแบบล็อกก่อน แต่เมื่อเรารู้แล้วว่า เฮ้ย วิธีป้องกันอะไรยังไงเนี่ย เราก็ต้องหาทางป้องกันและอยู่กับมันไง
อา
เพราะเราก็รู้ว่าเราไม่สามารถจะล็อกดาวน์ไปตลอดชีวิต
ใช่
เรา มันทำอย่างนั้นได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เดนมาร์กก็รู้ ทุกคนก็รู้ แฟนคลับก็รู้ ใครๆก็รู้ใช่ไหมว่าเราไม่สามารถล็อกดาวน์ตลอดไปได้
<laughs> ใช่ครับ
นี่ นี่คือสวีเดนก็ยิ่งรู้ใหญ่ สวีเดนนี่คือไม่ล็อกดาวน์เลย เพราะว่ารู้ตัวว่า
โอ้กะว่าจะใช้
เออดิฉัน
Herd Immunity อะไรงั้นเลยด้วยซ้ำ
เอ่อ สวีเดนเนี่ยเขามีหลักการที่ว่าเขารู้ตัวว่าเขาไม่มีเงินพอที่จะไปประทังประชาชนในช่วงล็อกดาวน์เขาก็เลือกไม่ล็อกเลย
ปิด
อันนั้นก็อ่ะรอดูว่าสวีเดนจะเป็นยังไงเนาะ แต่หลายๆประเทศรวมทั้งเดนมาร์กเลือกล็อกดาวน์แต่เป็นการล็อกดาวน์ระยะสั้น หลังจากล็อกดาวน์ปุ๊บก็ต้องเปิดไง
ก็ต้องเปิด
ไอตอนเปิดนี่แหละ คือตอนที่พิสูจน์กึ๋นสติปัญญาสัมปชัญญะของคนบริหารประเทศว่าจะเปิดแค่ไหน เปิดอย่างไร แล้วถามว่าที่เปิดมาเนี่ยไม่ได้ต้องมีการเปิดโดยที่มีสมมติฐานว่ามันจะไม่มีทางเป็นศูนย์เพราะเมื่อเปิดมันก็ต้องไม่ศูนย์จริงปะ
อืม ใช่
แต่เมื่อเปิดแล้วมีกฎเกณฑ์อย่างไรที่จะทำให้ไม่พุ่งปี๊ดขึ้นไปไง ให้ไม่พุ่งปี๊ดเกินกว่าที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไร โรงพยาบาลหรือกำลังคนทางการแพทย์จะรองรับได้ นั่นคือ key หลักที่เขาคิดกัน
คือ เขาพยายามจะ flatten the curve ใช่ไหมครับ ที่เขาพยายาม
flatten the curve ก็คือทำให้ curve curve จำนวนคนป่วยจำนวนคนติดไม่สูงเกิน ระบบสาธารณสุขและแพทย์ที่เขาจะรองรับได้
ที่จะรองรับได้
นั่นคือนั่นคือตัวเลขศูนย์คือตรงนั้น
อา
ไม่ใช่ตัวเลขศูนย์ตัวเลขที่ต้องโฟกัส
ควบคุมได้
ควบคุมคือตัวเลขนั้น ไม่ใช่ตัวเลขศูนย์มันไม่มีจริง
เดนมาร์กต้องชนะใช่ไหมครับ?
ใช่ แล้วเดนมาร์กก็ชนะเอาจริงๆแล้วอะสั่งอย่างที่พูดอะไม่ชนะได้ไง หลังจากล็อกดาวน์คนใช้เงินปกติ คนกล้าออกมาดูถนน shopping street สิไม่ได้เงียบเหงา ห้างไม่ร้างนะกทมหรือที่ไทยอะต่อให้เปิดออกมาแล้วอะมีคนกล้าไปห้างมากมายขนาดไหน ไอ้ที่ไม่ไปเนี่ยไม่รู้ว่า ไม่กล้าหรือไม่มีเงินนะ อันอันนี้คือหรือ combination ของทั้งสองอย่างอะไรก็ว่าไป
แล้วจริง ๆ เนี่ย คือถ้าถ้าดูสำผลสำรวจด้วยนะครับ
เอ็มโพเรียม ประเทศไทย
ก็จะ จะเจอว่าผลสำรวจ เอ่อ ของประชากรในเดนมาร์กเอง มีความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลค่อนข้างสูงมากในช่วงล็อคดาวน์ ในช่วงที่
ใช่
ที่ ที่รัฐบาลประกาศปิด ก็จะเห็นได้ว่าเกือบจะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำที่เห็นว่า เออ เออ รัฐบาลทำถูกแล้ว ว่าจัด บริหารจัดการได้ดี อย่างเงี้ย
อืม
ทำให้เรตติงของ
แล้ว
ของตัวนายกเอง Mette Frederiksen เนี่ย สูงขึ้น
ก็ขึ้นสูงขึ้น
ขึ้น ขึ้นมากเลย
อ่า เหตุผลหนึ่งในตอนที่เขาล็อกดาวน์แล้วประชาชนค่อนข้างที่จะเอ่อเชื่อใจแล้วก็ปฏิบัติตามรัฐบาลที่นี่นะคะ เพราะว่าในการแถลงข่าวในทุกๆ ครั้งในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยรัฐบาลที่เนี่ยจะพูดความจริง พูด information พูดข้อมูลในตามหลักวิทยาศาสตร์นึกออกปะ
แล้วแล้วคือเอาตัว expert
ใช่
ผู้ที่ ผู้เชี่ยวชาญ
และพูดกับประชาชน
มาอธิบาย
อันนี้คืออันนี้คือจุดสำคัญ ในฐานะที่ไม่ใช่เด็กอะพูดแบบที่เป็นผู้ใหญ่พูดกันอะพูดอย่าง respect กันอะพูดอย่างรู้ว่าเนี่ยฉันให้ข้อมูลเนี่ยเธอเข้าใจพยายามทำความเข้าใจกับประชาชน ไม่ใช่หลอกหลอนประชาชนด้วยความกลัว เหมือนกับคือคือเปรียบเทียบกับที่ไทยอะการที่สบคหรืออะไรก็ตามออกมาพูดตัวเลข แล้วก็หลอกหลอนประชาชนว่ากาดอย่าตกกาดอย่าตกทุกวันเนี่ยเหมือนกำลังหลอกเด็กอะเนี่ยตุ๊กแกเนี่ยมันน่ากลัวมันกินตับนะ แล้วเด็กอะก็กลัวตุ๊กแก แต่ตุ๊กแกมันไม่ได้กินตับไงเหมือนที่เราอะก็กลัวโควิด
เออ
แต่โควิดอะมันไม่ได้ร้ายแรง คือมันก็ร้ายแรงแต่มันไม่ได้แบบโอ้โหมาอากาศออกจากบ้านตุ๊กเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตุ๊กแกก็ไม่ได้กินตับอะนึกออกปะแต่สิ่งนี้ทำให้คนไทยอยู่กับความกลัว กลัวโดยที่กลัวมันอะกลัวกลัวโควิดโดยและยินยอมที่จะให้สิทธิเสรีภาพทุกอย่างให้โดนควบคุมได้อย่างง่ายดายและความกลัวเหล่านั้นพอมี เคสคนที่ป่วยติดโควิดขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม คน กลัวแทบจะประเทศจะแทบจะล่มถล่มทลาย ซึ่งมันไม่ใช่ และอนาคตอะเมื่อทำการเปิดเมืองอย่างจริงๆ
มันจะมีเคสอย่างงี้อยู่เรื่อยๆใช่ไหม
มันจะต้องมีเคสอย่างนี้ เมื่อยูเปิดให้มีนักท่องเที่ยว มันก็ต้องมีเคสอย่างนี้ เราจะอยู่กับความกลัว ความกลัวตุ๊กแกกินตับอย่างนี้ไม่ได้ เราจะต้องเหมือนกับที่เนี้ยบอกประชาชนว่ามันติดนะ มันติดอย่างไรนะ ป้องกันยังไงนะ เราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะ เราจะเปิดกิจการนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะ ตอนนี้เราเปิดให้คนมาท่องเที่ยวได้แล้วนะ และสักพักหนึ่งเราคงจะเปิดให้คนท่องเที่ยวได้มากกว่านี้นะ และนี่คือวิธีป้องกันเรานะ และถ้าเกิดมันจะมีเคสพุ่งปี๊ด อ่ะ เดี๋ยวเรามา
เราอาจจะ
ปิดบางส่วนไหม
ทบทวนนโยบาย
หรือเราจะทำอะไร เออ ตรงนั้นไหม เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราต้องทำมาหากินค่ะ
อืม ครับ
เราจะปิดเฉยๆ เราจะเป็นแบบ เออ เป็น เป็น เป็นผักไฮโบ เขาเรียกนะ ผักที่เลี้ยงอยู่ในน้ำแล้วใส่ปุ๋ยมันก็ไม่ได้นะ เราก็ไม่ได้สังเคราะห์แสงกินหญ้าเนาะ เรากินข้าวเนาะ เรากินข้าวหอมมะลิด้วยนะ
ข้าวหอมมะลิด้วยใช่ไหม <chuckles>
ใช่ อะไรแบบนั้นไหม ซึ่งการเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทยเนี่ย พูดได้เลยว่า
กระทบหนัก
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี พูดง่ายๆคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของประเทศเราอะ สมมุติเราเป็นบุคคลอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราอะ รายได้เรามาจากการท่องเที่ยว แล้วเนี่ยปิดการท่องเที่ยวมา สี่ เดือน แล้วถ้าปิดไปถึงสิ้นปี
จะทำยังไง
แล้วจะอยู่ยังไง นึกออกปะ แล้วพอมีเคสเคสหนึ่งแล้วอุบัติขึ้นมาในระยอง ซึ่งเป็นเมืองที่สถานที่ท่องเที่ยว เป็นเมืองที่มี จี ดี พี หัวสูงสุดในประเทศ แล้วก็คนจะไปเที่ยวระยองก็ไม่ไปเที่ยวแล้ว ห้องจองที่พักก็ไม่จองแล้ว แล้ว
แคนเซิลกันเยอะเลย
ใช่ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคนระยองอยู่ยังไง และมันจะต้องเกิดอย่างเงี้ยอีก มันต้องมีเคสใหม่อีก ควรจะต้อง educate ให้ประชาชนรู้ว่า
จะอยู่ใช้ชีวิตกับ
จะอยู่กับมันยังไง ป้องกันยังไง อย่าหลอกหลอนใส่แต่ความกลัว เหมือนเป็นเด็กบอกว่าอย่า อย่าเข้าใกล้ตุ๊กแก เพราะตุ๊กแกมันกินตับ อะไรอย่างเงี้ย กระสือมันจะกินไส้ อะไรแบบนี้มันไม่ได้
กลัวเลย <laughs> แล้วช่วงนี้อะครับ
เออ
ถ้าจะให้สรุปว่าชีวิตหลังล็อคดาวน์ของ
ใช่
ประชาชนเดนมาร์กเนี่ยเป็นยังไง
ชีวิตหลังล็อกดาวน์ที่เดนมาร์กนะคะ พูดง่ายๆเลยก็คือเป็นชีวิตที่กลับมา Hygge ภาษาเดนมาร์กก็คือ มีความสุข enjoy cozy ได้เหมือนเดิมแล้ว มันไม่ใช่ว่าเขากลับมาใช้ชีวิตแบบที่เขาทำมาก่อนแล้ว เขากลับมาจับจ่ายใช้สอย กลับมาทำงาน กลับมาดำเนินธุรกิจต่างๆ กลับมาขายของ กลับมาเจอญาติพี่น้อง กลับมาเจอครอบครัว กลับมาท่องเที่ยว ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อย่าง
เกือบจะปกติ
เกือบเกือบจะเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ คราวนี้สิ่งที่
อะไรคือแตกต่าง
จะต้อง คอยดูต่อไปก็คือ การเปิดเมืองตอนเนี้ยมันเปิดในเฉพาะในระดับยุโรป เราต้องมาดูว่าหลังจากเนี้ยโดยเฉพาะในช่วงปลายปีเนี่ย จะมีการเปิดแบบ ให้นางโซน ทวีปอื่นๆมาเที่ยวได้ไหม หรือเดนมาร์กจะไปเที่ยวประทวีปอื่นๆได้ไหม เราต้องมาดูกันว่าหลังจากนั้นเขาจะมีมาตรการรับมือ ได้อย่างไร และ ถ้าเกิดจะมี ระลอกที่สอง ระบาดระลอกที่สองอะไรแบบนี้เขาจะรับมือยังไง เดี๋ยวลืมที่พูดถึงเรื่องระบาดระลอกที่สองก่อน คำคำนี้เนี่ยมันเป็นคำที่ใช้อย่าง ฟุ่มเฟือยเกินไปกับคำว่าระบาดระลอกที่สองเนาะ
หมายความว่ายังไงครับ
จริงๆแล้วคำว่าระบาดระลอกที่สองอ่ะก็คือจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไร เป็น epidemic หรือเป็นการระบาดแบบที่เราเห็นในรอบแรกอ่ะ
อืม
อีกครั้งหนึ่งอ่ะหรือมากกว่านั้นน่ะ
ครับ
แต่การที่วันหนึ่งจากสามสิบคนต่อวันที่เดนมาร์กเพิ่มเป็นร้อยคนอันนี้ไม่ได้ว่าระบาดรอบสองนะ
อืม
อาจจะเรียกว่าเออวันหนึ่งอาจจะเกิดความซวยคนติดเยอะกว่าปกติพีคขึ้นพีคลงปกติอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าระบาดรอบที่สองเขาเรียกว่าเออมันเป็นจำนวนอันวันนี้อาจจะมีคนมาติดมากขึ้นน้อยลงเป็นปกติอะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยการที่จะมีเคสจากตัวเลขศูนย์ติดสักสองคนสามคนสิบคนหรือแม้ยี่สิบสามสิบเราก็ไม่สามารถเรียกว่าเป็นระบาดระลอกที่สองนะ
อา อืม ครับ อ๋อครับ
ซึ่งคำว่าระบาดระลอกที่สองเนี่ยมันต้องใช้ต่อเมื่อโอ้ยมันเป็นการระบาดจริงๆอ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วต้อง concern ต้องปิดเมืองอีกรอบอ่ะอันเนี้ยใช้คำระบาดรอบที่สองได้
ครับ
การที่เอาคำระบาดรอบที่สองมาใช้กับในทุกๆอย่างมันเหมือนมันเหมือนกับเอาความกลัวเนี่ยมาข่มขู่ประชาชนอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
เดนมาร์กเนี่ยไม่เคยใช้คำว่าระบาดระลอกที่สองเลยนะทุกครั้งที่มีคนป่วยในทุกๆวันทุกๆวันเนี่ยก็คือ
ก็จะอธิบาย
ก็มีคนป่วยมากขึ้นกว่าเดิมเท่านี้อ่ะน้อยลงกว่าเดิมเท่านั้นแต่ไม่ได้ใช้คำว่าระบาดระลอกที่สองเพราะเขารู้ว่าถ้ามันเป็นระบาดระลอกที่สองจริงอ่ะเขาต้องปฏิบัติการล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งซึ่งมันจะแบบ
อา
ต้องต้องคิดเยอะอ่ะเพราะมันจะสูญเสียทรัพยากรเยอะแยะมากมายกับการที่จะล็อกดาวน์ อ่ะ
ถ้างี้ถ้าสรุปอะครับว่า อ่า ชีวิตหลังล็อคดาวน์
อืม
ของคนเดนมาร์ก
ใช่
อา เป็นยังไง
ชีวิตหลังล็อกดาวน์ของคนเดนมาร์กเนี่ยก็พูดได้เลยว่า เขาก็มีความเข้าใจกับโรคโควิดมากขึ้นเขาเข้าใจว่ามันเป็นอย่างไรมันติดอย่างไรและป้องกันยังไงเขาก็ออกมาใช้ชีวิตอย่างปกติอย่างที่เราเห็นในถนน
อา
shopping street ถนนสโตยนะคะเขาก็เดินออกมา enjoy อากาศดีบ้าง enjoy อากาศไม่ดีก็มีบ้างเขาก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าเขาก็ยังมีเงินในการจับจ่ายใช้สอยเขาก็ออกมาทำงานออกมาดำเนินธุรกิจใครทำร้านอาหารก็ทำใครทำอะไรก็ทำออกมาเจอเพื่อนฝูงออกมา
อา ปิกนิก อะไรอย่างงี้
hang out ออกไปเที่ยวทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศ
แต่ทั้งนี้เนี่ยก็จะยังเห็นนะครับว่า ก็ยังมีป้ายติด เพื่อ เพื่อเตือนให้ ให้ผู้คนเนี่ยยังต้องรักษาระยะห่างไว้
คีประยะห่างอ่าอันนั้นก็เป็นนโยบายที่อ๋อต่อให้ออกมานะกรุณารู้ด้วยนะว่า Keep ระยะห่าง Social Distancing นะ เจลเจลอะไรก็ใช้นะ อะไรแบบนั้น
เพราะตามตาม เอ่อ เมโทร รถไฟฟ้า หรืออะไรพวกนี้ ก็คือก็ยังมีป้ายติด
ก็จะมีป้ายเขียนว่า
ว่าเอ่อ
อะไร
ต้องระยะห่างไว้แล้วเวลานั่งรถไฟเนี่ย
ห่าง
ก็ยังจะต้องจองตั๋วที่แบบ เอ่อ ระบุที่นั่ง
ใช่
คือไม่สามารถแบบ เอ่อเข้ามาได้
อันนั้นรถไฟที่ต้องจองตั๋ว แต่รถไฟปกติรถ
ใช่
metro อย่างเงี้ย ก็จะแค่ เอ่อ ให้แนะนำว่าอย่านั่ง
ถ้าคนเยอะ
เผชิญ อย่านั่งแบบหน้าติดกันอะไรแบบนี้
ใช่
เป็นการแนะนำให้ปฏิบัติตาม และประชาชนก็ปฏิบัติตามแบบนั้นจริงๆเนาะ
ใช่
ซึ่งคำแนะนำต่างๆ หรืออะไรต่างๆที่ออกมาหลังจากการโควิด หลังจากล็อกดาวน์เนี่ย มันเป็นคำแนะนำที่ป้องกันให้ไม่ให้ประชาชนติด แต่ไม่ได้
อืม ให้บัตร
ทำให้สิทธิเสรีภาพหรือความ enjoy ความสนุกสนานที่เขาจะใช้ชีวิต โดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์เนี่ย มันไม่ได้หายน้อยลงไป
อาครับ
ซึ่งถ้าเขายังมีความสุขกับการใช้ชีวิตในช่วงซัมเมอร์ นั่นหมายความว่าเขาจะมาใช้เงินนะคะ หมายความว่าเศรษฐกิจมันก็จะ
<laughs>
run เงินมันจะหมุนไป
ยัง Hygge <laughs>
มันจะมีจี ดี พีพุ่งสูงเหมือนเดิมอะไรแบบนี้
เออ ครับ
ค่ะ ก็ติดตามรายการ Hello Denmark นะคะ กับใน episode ต่อๆไป เราก็จะไปในสถานที่ต่างๆ แล้วก็เล่าเรื่องชีวิต Lifestyle วัฒนธรรมของคนที่เดนมาร์กให้ฟังค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็
ติดตามกันต่อไป
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ